รายการแรกรายการที่หนึ่งนี้นะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออ่า วัดวัดพวงมาลัยนะคะ น้องจำชื่อหลวงพ่อไม่ได้นะ เป็นวัดพวงมาลัยค่ะ ออกวัดพวงมาลัยปีสองสี่แปดอ่าสองสี่ห้าเก้านะคะ เหรียญนี้ เนี่ยนะคะ ออกวัดพวงมาลัยนะคะ ปีสองสี่ห้าเก้านะคะ สวยๆเลยค่ะ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เก่าสภาพดีแบบนี้เลย ตัวเหรียญนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสภาพดีแบบนี้เลย นี่นะคะ รายการที่หนึ่งจ้ะสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทรายการที่หนึ่ง รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สอง รายการที่สองนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขเนื้อสีทองค่ะ องค์นี้ เหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะคะ เป็นเนื้อสีทองสีสวยแบบนี้เลย นะคะ คราบดำๆนี่เป็นคราบลาดำนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ สวยสภาพดีดูดีแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สอง สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สอง รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สาม เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาพิมพ์ยันยุ่งนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ เก่าๆแบบนี้เลย คราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ สวยเก่าสภาพดีดูดีแบบนี้เลยค่ะ คราบกุคราบเก่านะคะ ชัดเจนแบบนี้เลย นะคะ พระปิดตาพิมพ์ยันยุ่งนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สาม สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สาม เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สาม รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่นี้นะคะ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระซุ้มกอเนื้อดินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สวยเนื้อดินแห้งๆนะคะ สีดำๆเป็นคราบลาดำนะคะพี่ขา สีดำๆนี่เป็นคราบลาดำนะคะ เป็นพระเนื้อดินเก่าๆแห้งๆแบบนี้ เนี่ยนะคะ สวยเดิม ถ้าดูดีๆนะคะ จะติดเม็ดแร่ดอกอาเขาเรียกอะไรนะ แร่ดอกมะขามนะคะ เนี่ยนะ อ่ะ เนี่ยนะคะ เนี่ยนะ ตรงนี้นะคะ จะติดเห็นเม็ดแร่ดอกมะขามนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ซุ้มกอนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รายการที่สี่ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ห้าจ้ะ เหรียญหลวงพ่อแดงปีสองห้าศูนย์สาม เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ปีสองห้าศูนย์สาม เป็นเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังยันสวยสภาพดีนะคะ เนี่ยนะคะสวยๆสภาพดีขอบข้างดูดีแบบนี้เลยเหรียญหลวงพ่อแดงปีสองห้าศูนย์สามเนื้อทองแดง รายการที่ห้า สามร้อยบาทนะคะรายการที่ห้า รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่หก รายการที่หกนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขเนื้อชินนะคะ เนี่ยนะคะเหรียญหลวงปู่สุขเนื้อชินนะคะเก่าๆแบบนี้เลย เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะสภาพยังดูดีอยู่นะคะ เหรียญหลวงปู่สุขเนื้อชิน เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยรายการที่หก สามร้อยบาทนะคะรายการที่หก เนี่ยนะคะ เนื้อชินแห้งๆนะคะไม่ทราบกุนะคะพี่ขาไม่ทราบกุ สวยๆเก่าๆแห้งๆแบบนี้รายการที่หก สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่เจ็ด เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะพี่จ๋า หลวงปู่ทวดเนื้อว่านไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย สวยเก่าสภาพดีนะคะสภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะองค์นี้ เนี่ยนะคะป้ายฐาน รายการที่เจ็ดนะคะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์สามร้อยบาทจ้ะสามร้อยบาทนะคะรายการที่เจ็ด รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่แปด เป็นพระสมเด็จไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะพี่จ๋า องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จไม่ทราบพิมพ์เป็นพระเนื้อผงนะคะเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นพระเนื้อผงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยสภาพเคยผ่านการใช้งานนะคะผิวนะคะจะออกสีนวลๆแบบนี้เลยค่ะได้พระตรงปกตรงตามรูปทุกรายการเลยนะคะองค์นี้ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่แปด สามร้อยบาทค่ะรายการที่แปดพี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาเริ่มต้นองค์ละสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน นะคะราคาเริ่มต้นองค์ละสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน จะส่งฟรีกันทุกรายการเลยสายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะที่ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะจะส่งฟรีกันทุกรายการเหมือนเดิมเลยได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่แปดเป็นพระสมเด็จนะคะสามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะรายการที่แปดรายการต่อไปเป็นรายการที่เก้านะคะเป็นพระคงเนื้อดินค่ะ เนี่ยนะคะพระคงเนื้อดินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย มันๆนะคะสภาพใช้ค่ะ เก่าๆมันๆสภาพใช้แบบนี้เลยนะคะพระคงเนื้อดิน เนี่ยนะคะ มันๆเก่าๆสภาพใช้แบบนี้ รายการที่เก้า สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เก้า สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เก้า พระคงเนื้อดินนะคะ เก่าๆมาแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สามร้อยบาท รายการที่เก้า รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินเนื้อสีทองติดเม็ดแร่นะคะ เนี่ยนะ เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินสีทองค่ะ เนื้อสีทองนะคะ ติดเม็ดแร่แบบนี้เลย เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเนื้อสีทองติดเม็ดแร่แบบนี้ ไม่ทราบกุนะคะ พี่ขาไม่ทราบกุ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย ไม่ทราบกุนะคะ พี่ขา เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการหนึ่งหนึ่ง เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ปิดทองเก่าๆมาแบบนี้เลย สภาพใช้ รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ ปิดทองเก่าๆมาทั่วทั้งองค์เลย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะพี่จ๋า สภาพผ่านการใช้งานมาค่ะ สภาพผ่านการใช้งานมานะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ด สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสอง เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะ องค์นี้เขาเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นเนื้อผงอะไรก็ไม่ทราบนะ นะเขาก็บอกชื่อเหมือนกันแต่น้องน้องจำไม่ได้นะคะ พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะ ไม่ทราบกุนะคะ ไม่ทราบกุนะคะ องค์นี้รู้แต่ว่าเป็นเนื้อผงสวยๆแบบนี้เลยค่ะ มีตะกรุดด้านล่างนะคะ นิ้วมือสีสวยสะดือสีสวยนะคะ องค์นี้ นี่นะ สะดือสีสวยนะคะ นิ้วมือสีสวย พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ พี่ขา เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะเนื้อผงนะคะ มียันด้านหลังนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ฝังตะกรุดด้านหน้าแบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสอง เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบสอง รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสามค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมไม่ทราบพิมพ์นะคะพี่ขา ไม่ทราบพิมพ์เป็นเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ทองแดงรมดำ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลัง เนี่ยนะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการนี้ เป็นรายการที่สิบสาม สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสาม หลวงปู่ทิมนะคะ เนื้อทองแดงลมดำเก่าๆสวยๆแบบนี้ สภาพเหรียญนะคะ เคยผ่านการใช้งานมาค่ะ เนี่ยนะคะ สภาพเหรียญเคยผ่านการใช้งานมานะคะ รายการนี้ เนี่ยนะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสาม รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสี่ค่ะ รายการที่สิบสี่นี้นะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะ เนี่ยนะ เหรียญจอบหลวงพ่อไปค่ะ เหรียญหล่อโบราณเก่าๆแบบนี้เลย นะคะ สวยเก่าสภาพดีแบบนี้เลย ด้านหลังเขียนปีสองสี่เจ็ดแปดค่ะ เหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆโบราณแบบนี้เลย สภาพดีนะคะ ยังเห็นใบหน้าอยู่บ้างนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสี่ สามร้อยบาทนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อไป ไม่ทราบรุ่นนะคะพี่คะ ไม่ทราบรุ่น สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่เจ็ดแปดนะคะพี่คะ รายการที่สิบสี่ สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบสี่ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบห้าค่ะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อสีทองติดเม็ดแร่นะคะ นี่นะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ติดเม็ดแร่เป็นเนื้อสีทองสีสวยแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เก่าๆสวยๆสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาทนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นเนื้อสีทองสีสวยติดเม็ดแร่แบบนี้ค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบห้า พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ ราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน จัดส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จัดส่งฟรีกันทุกรายการเหมือนเดิมนะคะ ได้พระตรงตามรูปนะคะ ทุกรายการเลยนะคะ พี่ขารายการนี้เป็นรายการที่ สิบห้า สามร้อย บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ สิบหก เป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่นกสาลิกา เนี่ยนะคะ หลวงพ่อปานเนื้อดินนะคะ พิมพ์ขี่นกสาลิกา แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนื้อดิน เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เม็ดแร่สีสวยสภาพดี ผงจุกเก่าๆแบบนี้นะคะ เนี่ยนะ หลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่นกสาลิกา รายการที่ สิบหก สามร้อย บาทค่ะ รายการที่ สิบหก เนี่ยนะคะ สามร้อย บาท รายการที่ สิบหก ค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ สิบเจ็ด รายการที่ สิบเจ็ด นี้นะคะ เป็นเหรียญนะคะ เหรียญไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เป็นเนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เป็นเหรียญเนื้อชินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนื้อชินแห้งๆนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ รายการที่ สิบเจ็ด สามร้อย บาทนะคะ สามร้อย บาทค่ะพี่ขา เนี่ยนะจ๊ะ เหรียญเนื้อชินนะคะ เก่าๆแห้งๆ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สามร้อย บาท รายการที่ สิบเจ็ด ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ สิบแปด เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ ไม่ทราบกุ เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักไม่ทราบกุนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้ สภาพใช้จ้ะพี่จ๋า สภาพผ่านการใช้งานมานะคะ องค์นี้ เนื้อผงคุกลักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ทราบกุ รายการที่ สิบแปด สามร้อย บาทค่ะ สามร้อย บาทนะคะ รายการที่ สิบแปด เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าๆแห้งๆนะคะ น้ำหนักเบาค่ะพี่ขา น้ำหนักเบาสวยๆสภาพดีแบบนี้ นะคะ รายการที่ สิบแปด สามร้อย บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ สิบเก้า เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุนะคะ ไม่ทราบพิมพ์ เม็ดแร่มวลสารสวยๆขึ้นเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยค่ะ มวลสารสวยๆนะคะ ชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง พระสมเด็จนะคะ เนื้อผงเก่าๆแห้งๆสภาพดีแบบนี้ รายการที่ สิบเก้า สามร้อย บาทค่ะ สามร้อย บาทนะคะ รายการที่ สิบเก้า เนี่ยนะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเก้า รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เนื้อทองแดงรมดำค่ะพี่ขา องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิม เนื้อทองแดงรมดำสีสวยแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันนะคะ ด้านหลังเป็นยันหลวงปู่ทิมนะคะ สวยสภาพดีขอบข้างค่ะ ขอบข้างดูดีแบบนี้เลยนะคะ ขอบข้าง ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิม ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างค่ะ สวยสภาพดีเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ รายการที่ยี่สิบ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สองหนึ่ง เป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อสีเงินนะคะ เนี่ยนะ เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษเป็นเนื้อสีเงินสวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลัง มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้แบบนี้เลย เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อสีเงินสวยสภาพดีนิ้วมือนิ้วนิ้วมือนิ้วเท้าชัดเจนเลยนะคะ ใบหน้าองค์พระชัดเจนแบบนี้เลย รู้สึกว่าด้านข้างจะเห็นรอยจานยันด้วยนะคะนี่นะ จะเห็นรอยจานยันแบบนี้เลยค่ะ เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ เนื้อสีเงิน รายการที่ยี่สิบเอ็ด สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสองค่ะ รายการที่ยี่สิบสองนี้นะคะ เป็นเขี้ยวแกะเสือไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เนี่ยนะ เขี้ยวแกะเสือติดปลายเขี้ยวยาวๆแบบนี้เลย ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ ตัวเขี้ยวนะคะ จะเห็นรอยจานยันทั่วทั้งองค์เลยค่ะ เนี่ยนะ ตัวเขี้ยวนะคะ จะเห็นรอยจานยันชัดเจนทั่วทั้งองค์เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆเปิดหน้านะคะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน จัดส่งฟรีกันทุกรายการนะคะ ไม่บวกเพิ่ม สายด่วนปิดด่วนได้เลยจ้ะที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จัดส่งฟรีกันเหมือนเดิมเลยได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เหรียญหล่อเก่าๆเหรียญหล่อโบราณแบบนี้สภาพใช้ค่ะ องค์นี้นะคะ สภาพใช้มานะคะ รายการนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ พี่ขาเป็นเหรียญหล่อเก่าๆเหรียญหล่อโบราณสภาพดีแบบนี้สภาพใช้ รายการที่ยี่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะพี่ขา สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสาม เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสามค่ะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ สามร้อยบาทรายการที่ยี่สิบสาม รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่ รายการที่ยี่สิบสี่นี้นะคะ เป็นเหรียญไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนื้อชินเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เป็นเหรียญเนื้อชินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ ด้านหลังมีรอยจานยันชัดเจนนะคะพี่ขา ด้านหลังจะเห็นรอยจานยันชัดเจนมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆเปิดหน้าเปิดหลังนะคะ เนี่ยนะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆแบบนี้เปิดหน้าเปิดหลังนะคะ เหรียญเนื้อชินนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะ เหรียญเนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลัง สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบห้า เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ สีสวยเก่าๆแบบนี้สภาพเคยผ่านการใช้งานมา ตัวเหรียญนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ วัดช่องแค ด้านหลังเขียนปีสองห้าหนึ่งหกค่ะ ด้านหลังนะคะ จะเขียนปีสองห้าหนึ่งหกสวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ นะคะ รายการที่ยี่สิบห้านี้ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบห้า เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคปีสองห้าหนึ่งหกค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบห้า รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบหกค่ะพี่ขา รายการที่ยี่สิบหกนี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงกะลานะคะ องค์นี้ นี่นะ พระปิดตานะคะ เป็นพระเนื้อผงกะลาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ น้ำหนักเบา ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อผงกะลานะคะพี่ขา สวยเก่าสภาพดีแบบนี้เลย นะคะ รายการที่ยี่สิบหก สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบหกค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงกะลา ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบหก เนี่ยนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดจ้ะพี่จ๋า รายการที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย ใบหน้าท่านชัดเจนนะคะ หัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆนิ้วมือนิ้วเท้าสวยๆ นะคะ ด้านหลังเป็นยันเขียนปีสองห้าหนึ่งเก้าค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เขียนปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณ เนี่ยนะคะ ขอบข้างนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะ ขอบข้างสวยๆแบบนี้เลย รายการที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะคะ สามร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อคูณรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ สามร้อยบาท ปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบแปด รายการที่ยี่สิบแปดนี้นะคะ เจ้าของเดิมเขาเรียกว่าเป็น อ่า เป็นงบ งบน้ำอ้อยนะคะ งบน้ำอ้อย องค์นี้จะเป็นเนื้อชินค่ะพี่คะ งบน้ำอ้อยเนื้อชินนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย คราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้ สภาพนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา งบน้ำอ้อยเนื้อชินนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ สวยเก่าแบบนี้เลย รายการที่ยี่สิบแปด สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบแปด เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบแปด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการเซตแล้วนะจ๊ะพี่จ๋า รายการเซตวันนี้มาแค่สองเซตนะจ๊ะ มาแค่สองเซต เริ่มเซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่งองค์ละห้าร้อยบาท เนี่ยนะคะ เซตที่หนึ่ง องค์ละห้าร้อยบาทค่ะ เป็นพระกิ่งห่มนะคะ เนื้อสีทองสวยแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระกิ่งห่มเป็นเนื้อสีทองสวยแบบนี้เลย เป็นพระกิ่งปวเรศรอห้า เนื้อสีทองสวยแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะ ใต้ฐานเขียนว่าวัดบวรแบบนี้นะคะ ใต้ฐาน มีเสียงกิ่งค่ะ มีเสียงกิ่ง ห้าร้อยบาทนะคะ มีเสียงกิ่ง ห้าร้อยบาทค่ะ รายการนี้ รายการเซตที่หนึ่งนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นตะกรุด เนี่ยนะคะ ตะกรุด ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ ตะกรุดไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ หัวท้าย เนี่ยนะ เก่าๆสภาพดีแบบนี้ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ ตะกรุดเซตที่หนึ่งนะคะห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทค่ะเซตที่หนึ่ง เนี่ยนะคะห้าร้อยบาทเซตที่หนึ่งรายการต่อไปนะคะเป็นเซตที่สองเซตสุดท้ายแล้วนะคะรายการเซตที่สองนะคะเซตที่สองเนี่ยนะองค์ละแปดร้อยบาท องค์ละแปดร้อยบาทนะจ๊ะเดี๋ยวเริ่มจากอ่า เริ่มจากพระนางพญาแล้วกันนะคะเริ่มจากพระนางพญา องค์นี้นะคะ เป็นพระนางพญาพิมพ์อกนูนเล็กค่ะพระนางพญาเนื้อดินนะคะพิมพ์อกนูนเล็กเก่าๆสวยๆเม็ดแร่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยเก่าสภาพดีนะคะแบบนี้ แปดร้อยบาทนะคะแปดร้อยบาท เซตที่สองนะคะเซตที่สอง แปดร้อยบาทรายการต่อไปค่ะรายการต่อไป เป็นเขี้ยวค่ะเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นเขี้ยวหมูตันนะคะเขี้ยวเขี้ยวหมูตันนะอันนี้องค์ใหญ่นะคะ องค์ใหญ่เขี้ยวหมูตันองค์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ มีรอยจานยันชัดเจนนะคะมีเห็นรอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เขี้ยวหมูตันนะคะเห็นรอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ นะแปดร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าแปดร้อยบาท เนี่ยนะคะแปดร้อยบาท เขี้ยวหมูตันนะคะเห็นรอยจานยันชัดเจนแบบนี้แปดร้อยบาทนะจ๊ะ เนี่ยนะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ องค์นี้นะคะองค์นี้เจ้าของเดิมเขาบอกว่าอะไรนะเป็นคดเขากวางนะคะเห็นเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นคดเขากวางนะคะแบบนี้เลย นะสวยๆแบบนี้เลยค่ะคดเขากวางนะคะพี่ขาคดเขากวาง สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะส่วนตัวน้องก็เพิ่งเคยเห็นนะ นี่นะคะมีรอยจานยันชัดเจนเลยนะคะองค์นี้ เห็นรอยจานยันชัดเจนเลยนะคะคดเขากวางนะคะองค์ใหญ่จ้ะพี่จ๋าองค์ใหญ่นะคะองค์ใหญ่ เนี่ยนะ องค์ใหญ่เลยนะคะวัดจากนิ้วของน้องนะเนี่ยนะองค์ใหญ่เลยนะคะองค์ใหญ่ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นคดเขากวางนะคะเนี่ยนะ แปดร้อยบาทจ้ะแปดร้อยบาท นะคะแปดร้อยบาท จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กด